สุดยอดจริง ขิง แซลมอน กุ้ง <coughs> กุ้งดองซีอิ๊ว ส้มตำ พี่น้องเอ้ยหมดคำบรรยาย เข้าไป <coughs> ข้าวปุ้นนิดหน่อย จ้ะ คำนี้แด่ทุกคนเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบมาพอกันอีกแล้วเนาะจ้ามาพบมาพอกันทุกวันหยุดเนาะจ้ะวันนี้วันหยุดจะพามากินส้มตำกับกุ้งดองซีอิ๊วกับปลาแซลมอนจ้ะผักทั้งหลายจ้ะ มีสะระแหน่มีผักกาดมี ขิงดองจ้ะมีพริกหวานถั่วพูจ้ะ มีขนมจีนด้วยจ้ะ <coughs> ขนมจีนด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ขนมจีนลงไปนิดนึง <coughs> แซ่บๆจ้ะพี่น้อง อ่ะมีข้าวเหนียวน้ำจ้ะ เฮาไปลุยกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปจ้าจวดจัดฟาดบึ้มกันเลยพี่น้อง ไปกินกันจ้ะ สวดเลยกันเนาะพี่น้องเนาะ มีสอนด้วยอันนี้พี่น้องสดน้ำก่อน แซ่บแห้ง ซิมมันนี้ก่อนเลยพี่น้อง ขิงดอง ครับ ดองทีไรก็ไม่ผิดหวังจ้ะ ไม่เคยผิดหวังเลย แซ่บแซ่บพี่น้อง ถ้าอยู่ห้องเช่าเล็กๆอยู่ประเทศอังกฤษเด้อจ้ะ ข้างนอกมันหนาวเนาะพี่น้องออกไปไม่ค่อยได้ มันหนาวจ้ะ อีกอย่างเป็นบ้านเช่ารวมนำบ่สะดวกที่จะถ่ายเนาะจ้ะ สุดยอดจริง ขิง แซลมอน กุ้ง <coughs> กุ้งดองซีอิ๊ว ส้มตำ พี่น้องเอ้ยหมดคำบรรยาย เข้าไป <coughs> ข้าวปุ้นนิดหน่อย จ้ะ คำนี้แด่ทุกคนเนาะจ้ะ ตาสวดพี่น้องเอ้ยคำเนี่ย หวานหวาน <coughs> พริกหวานหวานแห้ง แซ่บ <coughs> อืมแซ่บเผ็ดมาก มื้อใดว่างๆบ่มีคนอยู่บ้านสิถ่ายวิธีทำให้ ให้เบิ่งอยู่พี่น้องแซ่บแฮง อืม อร่อย อืมซุปน้ำปลาแดกเข้าไปพี่น้องตำบักหุ่งแซ่บแฮง ค่ะพี่น้อง จับจับ อืม อืม ขอให้พี่โอเคพี่น้อง พักยก เผ็ด เอาไว้กินตอนนะจ๊ะ มีข้าวเหนียวก็บ่ได้กินเห็นบ่ ข้าวเหนียวกับไส้กรอกอีสานพี่น้อง สั่งผิดทนมาพี่ต่อเห็นบ่ อืม ชอบ สิขอฝาก <coughs> จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง AJ พากินพาเลาะ Channel ด้วยนะจ๊ะ ได้อ่ามีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนเนาะจ้าเป็น ทำพาร์ทไทม์พี่น้อง ทำเฉพาะวันหยุดแก้เหงาจ้ะเฮ็ดเรื่อยๆไปบ่ได้ซีเรียสมากมายแต่ถ้า เพื่อนๆติดตามแล้วกด Subscribe ให้ก็จะเป็นกำลังใจให้อย่างดีเลยจ้ะพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้ามื้อวันหยุดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วันพฤหัสจ้ะ โอเคขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <coughs>